มาเพิ่มพลังลมปราณน้องบอกว่าพี่ทำไมต้องเพิ่มพลังลมปราณ น้องเคยดูหนังจีนไหมสมัยก่อนคนที่ฝึกวิทยายุทธเขาจะต้องฝึกอะไรเป็นหลักเลยฝึกลมปราณถูกป่ะเพราะฉะนั้นลมปราณเนี่ยสำคัญมากเนาะเราต้องฝึกให้แข็งแรงฝึกให้เข้มแข็งนั่นเองโอเคครับเรามาฝึกตั้งแต่พื้นฐานแล้วถูกป่ะถ้าแบบเนี้ยบางโรงเรียนก็จะไปสอนจัดรูปพี่เบิร์ดบอกว่าจัดรูปมันช้ามากไม่เอา แล้วก็สอนวิธีลัดไปแล้วจำได้ไหมจุดศูนย์กลางเอาไงนะจุดศูนย์กลางคือเอา-2ไปหารสัมประสิทธิ์ x y กำลัง1รัศมีหาจากอะไรชักจุดศูนย์กลางลงมายกกำลัง2รวมพลังการต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านท่องให้ได้เนาะท่องให้ได้อ่ะหาก่อนเลย เอาสีนี้ดีกว่าจุดศูนย์กลางครับ หัวใจคือจุดศูนย์กลางกับรัศมีเขียนไปตลอดเลยแบบนี้จุดศูนย์กลางก็เอา-2ไปหารครับเอา-2ไปหารง่ายนิดเดียวก็จะเป็นอะไร4หาร-2ก็คือ-2 -2หาร-2ลบลบเป็นบวกได้1เห็นปะง่ายปะ รัศมีหาจากชักจุดศูนย์กลางลงมากำลัง2ครับ-2กำลัง2ก็คือ4ตัวนี้ก็คือ1ต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านก็คือ-1ทิ้งไปเจ้ากัน4ทอรู้ก็คือได้2นั่นเองเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือ-2 1แล้วก็รัศมีคือ2เร็วปะ ภายใน5วิเนี่ยน้องต้องเสร็จแล้ว โอเค ต่อมา ข้อ2ครับ เอา-2ไปหาสัมประสิทธิ์ x y กำลัง1กำลัง1มีตัวเดียวก็คือตรงนี้ จุดศูนย์กลางแล้วก็รัศมี x ไม่มีแสดงว่ามันก็คือ0ถูกป่ะ0หาร-2ก็คือ0อยู่ดีเพราะฉะนั้นครับจุดศูนย์กลางงงไหมงงไหมถ้าเป็นรูปจริงๆก็คือตรงนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดเขียนให้ใหม่ ถ้าคนงงเนาะ มันคือแบบนี้ไง x กำลัง2บวก y กำลัง2แล้วก็บวก 0x บวก y เท่ากับ0ถูกป่ะถ้าเราเอา-2ไปหารตรงนี้ เอา-2ไปหารมันก็คือ0อยู่ดีถูกป่ะเราก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ถ้าไม่มี x เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น0แน่นอน โอเคป่ะ แล้วตัวนี้ครับ ตรงนี้สัมประสิทธิ์ที่เขาไม่เขียนเนี่ยสัมประสิทธิ์มันคือ1ถูกไหม1หารด้วย-2ก็คือ-1ส่วน2โอเค รัศมีครับชักลงมายกกำลัง2ครับ0ไม่ต้องคิดตัวนี้ก็เป็น-1ส่วน2กำลัง2คือ1ส่วน4ต่อสู้กับพจน์ท้ายพจน์ท้ายไม่มีก็คือ0ก็คือ-0ก็ได้หรือไม่ต้องลบก็ได้ถอดรูทก็จะได้1ส่วน2ก็จบ โอเคเนาะฝึกกันให้คล่อง ต่อมาครับข้อ3ครับเอา-2ไปหารครับ ถ้าน้องทำตัวนี้ได้นะพี่เบิร์ดบอกเลยว่าเร็วกว่าชาวบ้านเขาเยอะแยะมหาศาลเลย ศูนย์กลางกับรัศมีครับ ตัวนี้สัมประสิทธิ์คือ1ถูกป่ะ1หารลบ2ก็คือลบ1ส่วน2 2หารลบ2ก็คือลบ1โอเค รัศมี จับมายกกำลัง2ครับลบ1ส่วน2กำลัง2คือ1ส่วน4รวมพลังการตัวนี้คือลบ1กำลัง2คือ1ต่อสู้กับพจน์ท้ายพจน์ท้ายคือ1ก็คือลบ1ทิ้งไปเจ้ากันได้1ส่วน2โอเคป่ะเร็วไหมเร็วมากบอกเลยอ่ะลุยต่อ ข้อที่4ครับบอกว่า x กำลัง2บวก y กำลัง2แล้วก็บวก 6x ถูกป่ะจุดศูนย์กลางกับรัศมีเลย ศูนย์กลางเอาลบ2ไปหารครับ y ไม่มีเป็น0ไป6หารลบ2คือ3ครับตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ครับตัวนี้6หารลบ2ถูกไหมเป็นลบ3โอเคตัวนี้เป็น0ครับเพราะว่า y ไม่มีเนาะ รัศมีก็ชักลงมาครับกำลัง2ก็คือ9ตัวนี้ก็คือ0ไม่ต้องคิดตัวนี้ลบพจน์ท้ายก็คือ2เพราะฉะนั้นก็ได้รูท7โอเค ต่อมาครับตัวนี้เริ่มยากขึ้นถูกป่ะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาครับหลักการสเต็ปเหมือนเดิม เอาลบ2ไปหารครับ ลบ1ส่วน2หารด้วยลบ2ลบลบเป็นบวกถูกป่ะ แล้วก็ลบ1ส่วน2หาร2ก็อารมณ์เหมือนประมาณนี้ครับ1ส่วน2หาร2ถูกป่ะถ้าใครไม่แม่นเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเป็น2ส่วน1 1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษกับส่วนก็กลายเป็น1ส่วน2มันก็จะได้1ส่วน4ถูกป่ะแบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าหลักการของพี่ทำเนี่ยง่ายขึ้นน้องก็จับยัดตรงนี้ครับให้ทำแบบนี้1ส่วน2หาร2แบบนี้จับตรงนี้ยัดกันไป ยัดกันก็คือจับไปคูณกันก็กลายเป็น2คูณ2เป็น4แบบนี้ได้เลยมันจะเร็วขึ้นโอเคป่ะ1ส่วน4เพราะฉะนั้นครับศูนย์กลางก็คือ1ส่วน4ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าต้องติดลบก็คือลบ1ส่วน4โอเค รัศมีก็ตัวนี้จับมายกกำลัง2ครับกลายเป็น1ส่วน16บวกด้วย1ส่วน16ต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านลบลบเป็นบวกบวก1ส่วน8โอเคป่ะคอรนอคือ16เหมือนกันตัวนี้รวมกันเป็น2โอเคป่ะ2ส่วน16ถูกไหมก็คือ1ส่วน8ได้เลยถูกป่ะไอ้ก้อนนี้ก็คือ1ส่วน8นั่นแหละ โอเคไหมเพราะมันคือ2ส่วน16คือ1ส่วน8ตัดถูกไหม1ส่วน8บวก1ส่วน8คือ2ส่วน8 2ส่วน8ก็ตัดอีกคือ1ส่วน4มันก็จะได้รูท1ส่วน4รูท1ส่วน4ถอดออกมาก็คือ1ส่วน2นั่นเอง โอเคป่ะจุดศูนย์กลางกับรัศมีก็เรียบร้อยต่อมาเอาลบ2ไปหารเอาลบ2ไปหาร จุดศูนย์กลางรัศมี ตัวนี้ก็จะได้1ครับได้2รัศมีก็จับมายกกำลัง2รวมพลังการเป็น1บวก4ถูกป่ะลบลบเป็นบวกครับก็ได้บวก20รวมกันเป็น25ถอดรูทก็จะได้5นั่นเอง โอเค เคลียร์เนาะ ข้อ7ครับ ลบ2ไปหารเหมือนกันลบ2ไปหารเหมือนกันจุดศูนย์กลางรัศมี ได้เป็นลบ4หารลบ2คือ2ครับลบลบเป็นบวกเนาะตัวนี้ก็เป็น1ส่วน2เห็นป่ะยกกำลัง2รวมพลังกันครับเป็น4แล้วก็บวก1ส่วน4ต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านครับลบกับ17ส่วน4โอเคป่ะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับคูณไขว้ไปเป็น16บวก1คือ17 17ส่วน4ลบ17ส่วน4 r เป็น0r เป็น0เนี่ยหมายความว่าอะไรครับโน้ตไว้นะ r เป็น0ตัวนี้คือ r เป็น0เพราะฉะนั้น เป็นจุด ไม่ใช่วงกลม มาร์กไว้นะกาดอกจันไว้เลยเป็นจุดไม่ใช่วงกลมโอเคเพราะว่าอะไรครับหัวใจของวงกลมคือจุดศูนย์กลาง กับรัศมี รัศมีต้องมีความยาวเสมอถูกป่ะโอเคป่ะมีความยาวติดลบก็ไม่ได้ อารมณ์ที่เป็นจุดหมายความว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นจุดอยู่ มีจุดศูนย์กลางแล้วแหละแต่ว่ามันพยายามเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปให้มันเป็นบวกแต่มันไม่ออกมันไม่ออกปุ๊บมันก็คือเป็นจุดอยู่อย่างนั้นแหละมันก็เลยไม่เป็นวงกลมนั่นเองโอเคนะโอเคนะต่อไปครับข้อ8ข้อ8ก่อนที่จะทำเนี่ยเราต้องย้ายให้ขวามือสุดเป็น0ก่อน x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 12x บวก72เท่ากับ0โอเคไหมเอาลบ2ไปหารเหมือนเดิม จุดศูนย์กลาง รัศมี ตอนนี้ลบลบเป็นบวกครับได้6 y ไม่มีคือ0ก็ได้6 0ไปโอเค รัศมีก็ตรงนี้ยกกำลัง2เป็น36แล้วก็บวก0นะครับแล้วก็ลบพจน์ท้ายลบ72เป็นยังไงครับเกิดอะไรขึ้น36ลบ72เป็นไง r ติดลบ ถูกป่ะ r ติดลบได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็สรุปครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่วงกลม โอเคป่ะโน้ตนะโน้ตนะนี่ เพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดเน้นมากเลย r จะเป็นวงกลมได้เป็นศูนย์ได้ไหมเป็นศูนย์ก็ไม่ได้ติดลบก็ไม่ได้ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นวงกลมรัศมีต้องเป็นบวกเท่านั้นโอเคนะเป็นวงกลมรัศมีต้องเป็นบวกเท่านั้นต่อไปข้อ9ครับ ทีนี้ข้อ9เนี่ยหลายคนทำผิดเพราะว่าเอาลบ2ไปหารเลยถ้าเอาลบ2ไปหารเลยพี่เบิร์ดบอกว่าผิดทันทีครับเพราะว่าจากทุกข้อที่ผ่านมาพี่เบิร์ดบอกไปแล้วว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยต้องเป็น1ก่อนถึงจะใช้วิธีลัดเราได้ ถ้าไม่เป็น1แบบนี้เราก็หารให้มันเป็น1ซะก็เอา3หารตลอด3หารตลอดก็กลายเป็น x กำลัง2ครับ บวก y กำลัง2ลบ10ส่วน 3x ลบ เอา3ไปหารก็เหลือแค่ 8y เท่ากับ0โอเคป่ะแล้วค่อยเอาอะไรเอาลบ2ไปหารทีหลัง ค่อยเอาลบ2ไปหาร เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือ ลบ10ส่วน3หารลบ2ลบลบเป็นบวกก่อน แล้วก็จับตรงนี้ไปรวมกัน2กับ3ก็เป็น6ก็จะได้10ส่วน6ถูกป่ะ10ส่วน6ดูนะมันจะได้10ส่วน6แบบนี้เราเอา2ไปตัดอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ5ส่วน3นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือ5ส่วน3ลบลบเป็นบวกได้4ถูกป่ะโอเค ยกกำลัง2ครับตัวนี้ square root ก็จะเป็น25ส่วน9บวก16ต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านไม่มีตรงไหนให้เราลบแล้วก็คือตรงนี้แหละ คอรนอให้เท่ากันครับก็คือ25บวกด้วยอะไร9 6 54ใส่4ทด5ถูกป่ะ9 1 9ทดอีก5ก็คือ14ส่วน9ตัวนี้ก็จะได้รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับรวมกันเป็น9ตัวนี้ก็เป็น16 169ส่วน9ถอนรูทก็จะคือ13ส่วน3ครับ โอเคว่าได้เรียบร้อยครับจุดศูนย์กลางกับรัศมี อย่าลืมนะเน้นย้ำนะเน้นย้ำเลย เน้นย้ำนะกาดอกจันไว้ ทำสัมประสิทธิ์ให้เป็น1ก่อนเสมอเนาะแล้วค่อยใช้สูตรลัด โอเค ต่อไปข้อ10ครับ เหมือนกันทำสัมประสิทธิ์ให้เป็น1โดยเอา2หารตลอดก่อน กลายเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 6x บวก y แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับบวก1ส่วน2เท่ากับ0ถูกป่ะเอา2หารตลอดเนาะ โอเค ไม่งงเนาะอันนี้ตัดเลขปกติตัดเลขปกติเลยเอาลบ2ไปหารครับ จุดศูนย์กลางรัศมี จุดศูนย์กลางก็เป็น3กับอะไรลบ1ส่วน2คิดเลขที่ไม่ห่วงนะน้องคิดเอา รัศมีครับกลับมายกกำลังสองเป็น9บวก1ส่วน4ต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านก็คือลบ1ส่วน2ครับ โอเคไหม คอรนอคือ4เลยก็ได้ครับคอรนอคือ4ส่วนคือ4เนาะ9 4 36 36ส่วน4คือ9เหมือนเดิมแล้วบวก1ครับ แล้วก็ตัวนี้คือเอา2ไปคูณก็คือลบ2ก็จะได้อะไรเนี่ย37ลบ2คือ35ก็จะได้รูท35ส่วน4ถูกป่ะ4ถอดรูทได้ก็คือรูท35ส่วน2นั่นเอง โอเค ไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไร สบาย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 โอเคเดี๋ยวเราไปดู แนวข้อสอบกันดีกว่าว่าข้อสอบเนี่ยจะเอาไอ้ตรงเนี้ย สมการวงกลมพื้นฐานเนี่ยไปออกยังไงได้บ้างไปลุยข้อสอบกันดีกว่าครับไปลุย ข้อสอบข้อแรกเป็นข้อสอบโควต้ามชครับข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบโควต้ามชเนาะอ่ะมาดูกัน สมการให้มาเป็นรูปอะไรรูปทั่วไปถูกปะ ตัวนี้บอกว่าจะเป็นสมการวงกลมที่มีรัศมีคือรูท2แสดงว่า r คือรูท2ถูกปะ แล้วน้องดูสิเขาถามว่า k คือเท่าไหร่น้องจะไปจัดรูปได้ไหมจัดรูปนี่แบบอย่างยากเลยถูกป่ะโอเคป่ะจัดรูปนี่บอกเลยว่าช้ามากแล้วก็เสียเวลาตายจัดยากมากถูกป่ะพี่เบิร์ดเลยบอกว่าอ้าวเรามีวิธีลัดแล้วนี่หว่าจุดศูนย์กลางหาไง จุดศูนย์กลาง หัวใจวงกลมคือจุดศูนย์กลางกับรัศมีถูกป่ะนึกอะไรไม่ออกหาตรงนี้ไว้ก่อนจุดศูนย์กลางก็คือเอา-2ไปหารสิจะไปยากอะไรถูกป่ะตัวนี้ก็หารปุ๊บเป็นอะไรครับเป็น2ถูกป่ะ-4หาร-2คือ2เนาะ k คือสัมประสิทธิ์ k หาร-2ก็กลายเป็นลบ k ส่วน2เห็นไหมมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เราฝึกไปเลยเห็นป่ะ รัศมีหาจากชั้นจุดศูนย์กลางลงมายกกำลังสองรวมพลังการต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านน้องบอกว่าทำไมพี่ท่องได้โหน้องท่องไปแล้ว10 รอบน้องก็ท่องได้ครับผมตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น4รวมพลังการบวก k ส่วน2ก็กลายเป็น k กำลัง2ส่วน4ถูกป่ะลบลบเป็นบวกไปแล้วลบยกกำลัง2ยังไงก็เป็นบวกอยู่ดี ต่อสู้กับพจน์ท้ายครับพจน์ท้ายคือ6นี่ และเขาบอกว่ารัศมีคืออะไรครับรัศมีเนี่ยคือรูท2โอเคป่ะพี่เบิร์ดก็ยกกำลัง2ปุ๊บรูทมันก็จะหลุดไปก็กลายเป็นอะไรครับ k กำลัง2ส่วน4ถูกป่ะตัวนี้4ลบ6คือลบ2เท่ากับ2โอเค ย้ายข้างให้เรียบร้อยครับ k กำลัง2ส่วน4ย้ายลบ2ไปบวกก็กลายเป็น4 k กำลัง2ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย เอาขึ้นไปคูณปุ๊บก็จะได้16ถูกปะเพราะฉะนั้นครับ k เราก็จะได้อะไรครับได้4กับลบ4นั่นเองอย่าลืมนะถอดรากที่2ติดบวกลบเสมอก็คือ4กับลบ4ครับจบครับข้อนี้ ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรเนาะ แต่ถ้าไม่รู้วิธีลัดง่ายไหมยากเลยถูกปะถ้าน้องไม่รู้วิธีลัดเนี่ยบอกเลยว่างานเข้างานงอกมากๆแต่ถ้ารู้วิธีลัดปุ๊บก็จบทำ step เดิมหาหัวใจของวงกลมคือจุดศูนย์กลางกับรัศมีโจทย์จะติดตัวแปรอย่าไปสนใจมันทำ step เดิมโอเคไหม Magic Math คณิตศาสตร์คิดลัดขั้นเทพต้องทำในข้อสอบจริงให้ได้โอเคป่ะอ่ะลุยต่อครับ ตัวอย่างนี้บอกว่า จงหาค่า k ที่ทำให้นี้เป็นสมการวงกลม จะเป็นสมการวงกลมได้ต้องมีอะไรครับ มีจุดศูนย์กลางกับรัศมีถูกป่ะหัวใจของวงกลมต้องมีจุดศูนย์กลางกับรัศมีเสมอแสดงว่ารัศมีต้องมีความยาวถูกป่ะ นึกอะไรไม่ออกหาอะไรก่อนหาหัวใจก่อน-2หารนี่ โอเคเพราะฉะนั้นครับจุดศูนย์กลางคือ 4กับลบ5โอเคป่ะ รัศมีก็เหมือนเดิมครับจับมายกกำลังสองรวมพลังกันไป16บวก25ต่อสู้กับพจน์ท้ายก็คือลบ k ภายในบ้านเรียบร้อย ตอนนี้เราดูว่ามันคืออะไรเนี่ยบวกกันคือ41ลบ k โอเคป่ะพิจารณาค่า k ครับเป็นไงครับ k มากกว่า41ได้ไหมมากกว่า41ไม่ได้เพราะว่าทำให้ในรูทติดลบก็ผิดไปไม่เอา k น้อยกว่า41ได้ไหมได้ถูกป่ะถูกต้อง k เท่ากับ41ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ41ลบ41จะทำให้เป็น0จะเป็นจุดไม่ถูก k ติดลบได้ไหมได้ถูกป่ะเพราะว่าลบลบจะเป็นบวกนั่นเองก็ตอบข้อ2กับข้อ4น้องบอกว่าอ้าวตอบ2ข้อเลยเหรอใช่พี่ตอบ2ข้อเลยครับ ตอบ2ข้อเลยครับน้องโอเคป่ะตอบ2ข้อได้เพราะว่าเป็นข้อสอบตัวอย่างไม่มีอะไรที่พี่เบิร์ตจะให้ดูตรงนี้เพราะว่า แบบนี้ k ติดลบสมมุติว่าเป็นลบ2ลบลบก็จะเป็นบวกแสดงว่าเป็นรัศมีได้อยู่ดีถูกป่ะเพราะรัศมีต้องเป็นบวกเสมอนั่นเองโอเค k น้อยกว่า41หรือว่า k ติดลบก็ได้ โอเคนะโอเคนะ อ่ะมาดูข้อสอบ N กันบ้างครับ ข้อสอบ N ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่เป็นวงกลม ข้อใดไม่เป็นวงกลมเป็นไงครับ ถ้าไม่คิดเลยตอบได้ไหมถ้าไม่คิดเลยนะถ้าไม่คิดเลยพี่เบิร์ตตอบได้เลยคือตอบข้อ3ครับ น้องบอกว่าเอาพี่รู้ได้ไงนี่ไงให้ trick ไว้ trick ไว้พี่เบิร์ต trick ครับ ตัวหลังเป็นลบกลมแน่ๆจดไปนะ ตัวหลังเป็นลบกลมแน่ๆ ตัวหลังเป็นลบกลมแน่ โอเคป่ะ เนี่ยก็มันลบถูกป่ะ มันลบมันลบมันลบลบลบมันจะเป็นบวก โอเค ไม่งงเนาะไม่งงเนาะลบลบมันจะเป็นบวกนั่นเองโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับถ้าเราดูจริงๆปุ๊บเป็นไงถ้าเราจะไปเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้นะน้องก็ตัด choice ตรงนี้อ๋อเป็นลบลบลบมันจะเป็นบวกเหมือนข้อนี้ครับติดลบถูกป่ะลบลบมันจะเป็นบวกเพิ่มขึ้นถูกป่ะ ลบลบเป็นบวกปุ๊บยังไงก็มีรัศมีแน่นอน ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่เชื่อเราอยากจะทำวิธีจริงก็ทำไปเอาลบ2ไปหารเอาลบ2ไปหาร ถ้าน้องทำวิธีจริงเนี่ยน้องต้องดูดีว่าทำตั้งกี่ข้อถูกป่ะแต่ถ้าเรามี sense ปุ๊บลบลบมันจะเป็นบวกใช้ trick ของพี่ไปแล้วก็ค่อยมาเช็คตรงนี้ก็ยังพอไหวถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับจุดศูนย์กลางคืออะไร-1 -2 รัศมีก็จับมายกกำลังสองครับก็กลายเป็นอะไร1บวก4ถูกป่ะ ต่อสู้กับพจน์ท้ายคือลบ6เป็นไงครับ จะได้ r น้อยกว่า0ปุ๊บเป็นไงไม่เป็นวงกลมนั่นเอง เห็นป่ะ r ติดลบ เพราะ1บวก4คือ5 5ลบ6ก็คือติดลบน้อยกว่า0ปุ๊บไม่กลมแน่นอน ไม่ใช่วงกลม ง่ายไหม ง่ายมากง่ายมากเลยโอเคป่ะเพราะฉะนั้นให้ทิกนะตัวหลังลบกลมแน่โอเคป่ะ หลังลบกลมแน่ๆเพราะว่าดูสิว่าถ้าเอา2ไปหารแต่ละตัวเนี่ยเป็นไงครับมันก็เป็น2มันก็เป็น1ถูกป่ะมันก็เป็น2มันก็เป็น3ถูกป่ะมันก็เป็นอะไรครับ ตัวนี้ก็ยังไงก็ลบๆก็เป็นบวกโอเคป่ะมันไม่มีทางน้อยกว่าถ้ามีทางน้อยกว่าก็คือตัวเลขไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องไม่มีทางเป็นลบอะเอาง่ายๆถ้าตัวหลังเป็นลบลบลบก็จะเป็นบวกยังไงก็กลมโอเคนะยังไงก็กลมกลมแน่ๆจดคลิกไปเลยตัวหลังเป็นลบกลมแน่นอนโอเคครับเพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วครับ หัวใจของวงกลมคือจุดศูนย์กลางกับรัศมีทำให้เป็นทั้งรูปมาตรฐานแล้วก็รูปทั่วไป รูปมาตรฐานก็ไม่มีอะไร HK ปกติรูปทั่วไปหาจุดศูนย์กลางก็เอา-2ไปหารัศมีก็ชักจุดศูนย์กลางลงมายกกำลังสองรวมพลังการต่อสู้กับพจน์ท้ายภายในบ้านเป็นวิธีลัดขั้นเทพให้เราไปฝึกกันโอเคเดี๋ยวเราจะไปดู relative of cycle กันดีกว่าครับไปดูว่าวงกลมจะเอาไปทำอะไรกันได้บ้างและจะมีฟอร์มไหนที่ฮิตออกข้อสอบกันบ้างครับไปลุยพร้อมกันเลยครับผมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ